เมื่อก่อนเลี้ยงแล้วโอ้โหตายทยอยตายวันละตัวตายตั้งแต่ลูกอ๊อดมาจนหมดนะครับตอนนี้มาเจอยูพาร์ทนะครับวัคซีนนะครับถ่ายพยาธิก็ของมิสเตอร์เกษตรนะครับวิตามินซีก็ของมิสเตอร์เกษตรนะครับมีตายตายน้อยครับอย่าอย่าโม้ความว่าไม่ตายมันจะเหลือเชื่อไปตายน้อยมาก สวัสดีเช้าวันที่สิบห้า สิงหาสองพันยี่สิบสี่นะครับ อืมเช้านี้ก็เก้าโมงแล้วครับ อ่าบ่อหก ประมาณหกคูณหกเมตรนะครับ หนาแน่นไปนะครับต้องคัดตัวใหญ่ๆไปทั้งนู้นทั้งหลังบ้านนะครับเจ็ดสิบห้าวันวันนี้นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ กบเจ็ดสิบห้าวันได้เท่านี้นะครับนั่นเช้านี้ถ่ายน้ำให้อาหารครับนั่นกินกันมุบมับมุบมับนะครับนั่นแหละครับ ฤทธิ์ของยูพาร์ทนะครับนี่นะครับแล้วก็ป้องกันโรคด้วย วัคซีนนะครับนี่ครับยูพาร์ทออกฤทธิ์นะครับการเจริญเติบโตนะครับนั่นเป็นไงครับ นั่นกระเพาะอาหาร บอกแล้วว่ากระเพาะอาหารเขาจะสะอาด ร่างกายเขาจะเติบโตเร็วครับเพราะว่า มันไปช่วยให้กระเพาะอาหารและลำไส้ดูดซึม แร่ธาตุโปรตีนของอาหารที่ให้ไปนะครับนั่นนะครับ อืม เจ๋งๆครับป้องกันการตายติดเชื้อติดหาเหวอะไรก็วัคซีนครับ ไวรัสแบคทีเรียโปรโตซัวหาเหวอะไรนะก็ถ่ายพยาธินะครับต้องถ่ายพยาธิอย่างน้อยก็อาทิตย์ละสองอาทิตย์ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ หรือสิบห้าวันครั้งนึงก็ว่าไปแล้วแต่นะครับอืมนั่นครับถ่ายพยาธิก็ของมิสเตอร์เกษตรนะครับมี วิตามินซีก็ของมิสเตอร์เกษตรนะครับมีนั่นแหละครับวัคซีนมีอยู่แล้วครับยูพาร์ทก็มีอยู่แล้วครับนำเข้าจากเกาหลีนะครับ เมื่อก่อนเลี้ยงแล้ว โอ้โหตายทยอยตายวันละตัวตายตั้งแต่ลูกอ๊อดมาจนหมดนะครับตอนนี้มันไม่ตายครับตายตายน้อยครับอย่าอย่าโม้ความว่าไม่ตายมันจะเหลือเชื่อไปตายน้อยมากติดต่ออะไรสอบถามอะไรโทรตรงนะครับศูนย์ แปด เก้า หก สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สามนะครับสวัสดีครับ